นี่ยังเย็นเจี๊ยบเลย ดูอ่ะ ว่าเนาะ ยอดเลย อันนี้มันชาร์จที่หนึ่ง
ดีจังเลย ครับมันเป็นแอร์บ้านแล้วก็จะเย็นเรื่อยๆ เรานั่งไปสักสองสามรอบแล้วก็
เราจะไปข้างหน้าเราจะไปให้ดูเส้นทางนะ
ให้ได้เห็น
ใครมีปัญหา นี่ไลฟ์สดด้วยนะครับโอ้ ท่านขนส่งท่านท่องเที่ยวท่านศึกษาธิการ ครับ
ท่านกลับมาท่านก็มาลงสถานี L1/8 เพราะลานดินหน้าบ้านก็คือจะมีลานจอดรถอยู่ด้านหลังได้เล่นไลน์ด้วยได้ add LINE Official มีข้อมูลการแข่งขันตารางต่าง
ไม่ต้องกลัว
ครับไม่ต้องห่วงว่าจะตกหล่น แล้วเราก็จะมีสถานีนะครับนี่สถานีที่เราเป็น bus stop ที่เราจะจอดรับส่งนะครับนะฮะเราจะมี อันนี้จะเป็น safety มากถ้ากรณีคนมายืนตรงจุดที่ห้ามยืนประตูจะไม่ปิดนะครับเพื่อความปลอดภัยไม่ว่าจะกันหนีบคือประตูจะถูกเซ็นเซอร์
แบบว่าเมื่อไหร่รถจะมาเงี้ย
ท่านขึ้นจากจุดไหนจะมีลานดินข้างหลังที่เป็นลานจอดรถซ้ายขวาเนี่ยท่านสามารถจอดรถและใช้รถในการ
อยู่ที่อะไรใช่ไหมครับโอเค
เอาขึ้นเลยครับ
รถมาแล้วครับ
เอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลย
เอารถเข้าไปบนเทคนิค เรียบร้อยครับ อันนี้คือรถวีลแชร์จะถูกเข็นสไลด์ขึ้นไปแล้วก็ไปทำการล็อกตรงนั้น
อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของความปลอดภัย
ที่ไทย
ในการใช้รถนะคะ
มันไม่สามารถกลับมาแล้วรถมาใกล้ก็มีเซ็นเซอร์
คนขับรถของเรานี่คือ ที่ขับรถ
ประจำเลยฮะประจำที่เทียบเลยมาแย่งกันมาเลยมากันตามใครยังขอมาก่อนอยู่เลย
ไปเลย
สถานี
ที่สนามบินนะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของคนบุรีรัมย์นะคะ ที่จะได้
นะครับเราก็นำรถ รับส่งนักท่องเที่ยวนะครับก็หลักๆก็จะมีรถ3สายนะครับสายจาก วงที่สนามบินนะครับมาที่สนามการแข่งขันนะครับสถานีรถไฟมาที่สนามแข่งขัน แล้วก็บขส.มาที่สนามแข่งขันนะครับและที่สำคัญครับเรามีรถลูปนะครับนี่ที่อยู่ด้านหลังของพวกเรานี่นะครับเป็นรถ EV เป็นรถไฟฟ้านะครับ มาให้บริการอยู่จำนวน2ลูปครับลูปที่1นะครับวิ่งจากอนุสาวรีย์รัชกาลที่1มาที่หน้าสนามฟุตบอลนะครับลูปที่2ครับแยกภัทระ วิ่งวนไปที่แยกกระสังครับอันนี้รถที่ลูป1ลูป2นะครับไว้บริการนักท่องเที่ยวที่จอดรถไว้ริมทางข้างทางหรือจุดจอดที่ทางเจ้าที่ตำรวจ บุรีรัมย์จัดไว้เพียงพอนะครับดังนั้นท่านไม่ต้องห่วงนะครับว่า จุดที่ทางเจ้าที่ตำรวจ ได้จัดไว้นะครับในการจอดรถนะมีอยู่เพียงพอแน่นอนและท่านสามารถที่จะเดินทาง ต่อมาที่สนามด้วยรถ EV Bus เราสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวครับขอเชิญนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมการแข่งขันจักรยานยนต์ชิงแชมป์โลก MotoGP ที่บุรีรัมย์ครับ
กี่คันคะที่เราเตรียมไว้รอง
เราเตรียมไว้ทั้งหมด30คันครับรถเป็นรถ EV Bus ครับครับผมเป็นรถจำนวน31ที่นั่งมีที่ยืน28ที่ยืนแล้วก็มีที่สำหรับ ผู้พิการนะฮะได้ วีลแชร์สามารถขึ้นได้ครับผม
ค่ะ
ครับผม
ทำไมถึงเลือกเป็นรถไฟฟ้าคะที่นี่
ก็เราคำนึงถึงด้านมลพิษนะครับแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับก็เชิญทุกท่านมาใช้บริการนะครับฟรีตลอดรายการนะครับจุดจอดรถนะครับท่านไม่ต้องห่วงครับมีเจ้าที่ตำรวจคอยดูแลอำนวยความสะดวกทุกท่านนะครับนักท่องเที่ยวทุกท่านเป็นเหมือนแขกที่เราคอยบริการครับ ครับ
แล้วเจ้าหน้าที่ที่อยู่บนรถที่คอยให้บริการแบบตอบข้อซักถามนี่เรามีอยู่บนรถอยู่ใช่ไหมคะ
ก็มีอยู่บนรถนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ bus stop ของเรานะครับที่ประจำจุด bus stop มีน้องๆรอดอจิตอาสาครับคอยมาให้บริการแนะนำเส้นทางแนะนำจุดขึ้นจุดลงแนะนำตารางการแข่งขันครับ ครับ ก็เริ่มตั้งแต่ ประมาณ 7 นาฬิกานะครับจนถึงเสร็จสิ้นการแข่งขันทุกวันนะครับ ครับท่านไม่ต้องกลัวว่าเรา จะวิ่งแบบขาดช่วงขาดอะไรนะครับเชิญมาใช้บริการครับ